ไฟรักตอนที่ห้าสิบสาม เป็นเพราะเมื่อคืนกลับดึก ทำให้ธนพล ตื่นช้ากว่าทุกวัน เขาตั้งใจจะออกไปเลย แต่มอมอ แต่มอมอได้เตรียมอาหารเช้าเอาไว้แล้ว ทำให้วันนี้มีเพียงเขา แล้วก็มอมอ เพราะไฟออกไปกับเลดิโน่ตั้งแต่เช้าแล้ว มอมอเครื่องเมื่อเห็นอีกฝ่ายกินพอเป็นพิธีแล้วทำท่าจะลุกขึ้นเดี๋ยวสิครับ คุณเพิ่งจะทานไปนิดเดียว ฉันอิ่มแล้ว เดี๋ยวฉัน ต้องไปหาหนามเตยอีก หนามเตย ใช่ ฉันนัดไว้ตั้งแต่เช้าแต่นี่มันก็เลยเวลามามากแล้ว ป่านนี้หนามเตยคงหิวแย่ แล้วคุณทำไมไม่บอกล่ะครับว่าคุณจะไปทานอาหารกับหนามเตย ผมจะได้ให้คุณไป ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไง ถ้าทำแบบนั้นเท่ากับฉันลำเอียง เราตกลงกันแล้วนี่ กับผมไม่เป็นไรหรอก แน่ใจเหรอที่พูด ครับ เพราะผมยังไม่ใช่เมียคุณแค่คู่มั่น พูดเองนะ แล้วอย่ามาน้อยใจทีหลังล่ะ ธนพลพูดแล้วก็ไป คราวนี้เขาไปจริงๆขับรถออกไปเลย มอมอ ทั้งน้อยใจทั้งเสียใจ เขาแค่พูดประชด ไม่มีใครใจกว้างอย่างนั้นหรอก เพราะที่เขายอมให้มีเมียหลายคนก็น้อยนักที่จะมีคนทำใจได้ ธนพลมาหาน้ำเตยแต่สีหน้าเขาดูเครียดๆแต่น้ำเตยก็ดีใจที่เขามา คุณพล เป็นอะไรไปอีก จะเป็นอะไรได้หรอครับก็แค่น้อยใจพอคุณจะมาหาผม ก็ฉันมาแล้วนี่ไง คุณพล เตรียมตัวเอาไว้ เดี๋ยวฉันจะพาไปอยู่ที่บ้าน อะไรนะครับ นี่คุณพลจะพาผมเข้าบ้านเหรอครับ ใช่ คุณพ่ออนุญาตแล้วเหรอครับ ไม่จำเป็นต้องขออนุญาต เมียฉันก็ต้องไปอยู่บ้านฉันสิ จริงเหรอครับ ผมดีใจมากเลย ถ้างั้นก็เตรียมตัวเอาไว้เลิกน้อยใจได้สักที แล้วมีนาแล้วครับ ก็อยู่ที่นี่ไป ครับ มีนาแอบได้ยิน แล้วก็รู้สึกอิจฉามาก มีเพียงเขาที่ยังตกต่ำเหมือนเดิม ถึงจะมีเงินใช้ มีที่อยู่ที่กินที่ได้มาจากธนพลแต่มันกลับไม่พอ เขาต้องทำงานเป็นเด็กเอ็นของบรรดาเหล่าไฮโซต่อไป ไม่ได้มีเงินใช้ไม่จำกัด เหมือนน้ำเตย ที่ได้เป็นเมียธนพล ส่วนขวัญชัยตอนนี้ก็เหมือนจะโดนคดีไปด้วย ฐานสมรู้ร่วมคิดกับไฮโซต้นกล้า ถึงจะรู้ว่าธนพลต้องช่วย แต่ชีวิตของพวกเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย พอธนพลไป มีนา ก็เดินเข้าไปหาหนามเตยทันที เขาแค่แวะมาเท่านั้น แต่แค่นี้หนามเตยก็ดีใจแล้ว หนามเตย มีนา พอจะมีเงินไหม ฉันจะไปเยี่ยมขวัญชัย เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน ไม่ แกไม่ต้องไปหรอก ทำไมล่ะ ขวัญชัยก็เพื่อนฉัน ยังไงฉันก็ต้องไปเยี่ยม มันไม่ได้ถูกจับซะหน่อย แค่ถูกกันเป็นพยาน แกมันสบายแล้วนี่ ไม่ต้องลำบากเหมือนพวกฉัน แกพูดอะไร คุณธนพลไม่ได้บังคับให้พวกแกทำงานแบบนั้น ใช่ เขาไม่ได้บังคับ แต่เขาบีบบังคับ ตอนนี้ก็ไม่ ถ้าพวกแก พวกแกอะไร ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย พวกแกก็ไม่จำเป็น ต้องไปทำงานแบบนั้น ฮะ แกจะไปรู้อะไร ก็แกมีผัวรวยไปแล้วนี่ มีนา ฉันหวังดีนะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน หวังดีเหรอ แกสบายไปแล้วนี่ มาหวังดีอะไรกับฉัน ตอนนี้ แกก็คงปกป้องไอ้ไฟ คงไม่คิดเอาคืนมาสินะ แกก็เลิกคิดได้แล้ว แกก็เห็นจุดจบของคุณต้นกล้าแล้วไม่ใช่เหรอ อีบ้านั่น มันโง่เอง มีนา ฉันก็ไม่โง่แบบมันหรอกนะ ฉันแค่เกลียดมันเท่านั้น ไอ้ไฟ ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ แกอยู่บ้านพี่ชายเขา ใช้เงินพี่ชายเขา มันถูกแล้วเหรอ ที่แกจะเกลียดน้องเขา ไอ้หนามเตย ใช่สิ เดี๋ยวแกก็จะย้ายไปอยู่บ้านใหญ่แล้วนี่ คิดจะเหยียบหัวฉันเลยหรือไง ไม่ใช่แบบนั้นนะ ที่พูดมาทั้งหมด มีนาก็อยากได้แค่เงิน พอได้เงินแล้ว มีนาก็ออกไปข้างนอก ไม่มีครั้งไหนที่มีนาขอเงินจากหนามเตยแล้วไม่ให้ หนามเตยให้ทุกครั้ง และครั้งละมากๆด้วย ทางเลดิโน่ที่พาไฟมาที่บริษัท ตั้งใจให้ไฟมาฝึกงาน เพราะอีกหน่อย ไฟต้องเอาไปใช้จริง เขาอยากให้ไฟเก่ง ซึ่งพ่อของเลดิโน่ก็ไม่ได้ขัด เพราะเขารู้ถึงข่าววงใน เรื่องชุลีที่ปิดกันให้แซดว่าเธอสนิทสนมกับไฮโซต้นกล้า ที่เธอถูกฆ่า อาจเพราะมีปัญหาในเรื่องธุรกิจ ซึ่งหนึ่งในเรื่องนั้น ก็เกี่ยวข้องกับไฟ หลังจากฝึกงานแล้วผมอยากจะให้ไฟทำงานที่นี่นะครับ ไม่ได้ พ่อครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับยังไงไฟก็เป็นไฟของผม เขาก็ไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกนี่ แถมยังมีกิจการใหญ่โต ไม่เห็นจำเป็นต้องมาทำงานกับแก พ่อครับ ไม่ต้องพูดฉันตัดสินใจไปแล้ว ฉันยอมให้พวกแกคบกันก็มากพอแล้ว ถึงไฟจะไม่ได้ไปที่ห้องทำงานของพ่อเลดิโน่ด้วย แต่ไฟก็พอจะรู้ ว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง เพราะเขาก็ไม่ได้ชอบตัวเองอยู่แล้ว ดูหน้าเลดิโน่ก็รู้ เลดิโน่ ฉันขอโทษนะถ้ายังไงฉันกลับก็ได้ฉันไม่อยากให้นายลำบากใจ ไม่หรอก ไม่ลำบากใจเลยพ่อยอมให้ไฟฝึกงานที่นี่ จริงเหรอ อืม แล้วทำไมนายยังทำท่าเหมือน ทะเลาะกับพ่อมาอย่างนั้นล่ะ ก็ฉันอยากให้ไฟทำงานอยู่ที่นี่ด้วย อยากเจอไฟทุกวันทุกเวลา เราก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนี่ อืม เลดิโน่นายก็อย่าคิดมากเลย อีกหน่อยพ่อของนายก็คงใจอ่อนไปเองนั่นแหละ ตอนนี้เขาก็ยอมให้พวกเราคบกันแล้วนี่ เป็นเพราะฉันดึงดันจะคบกับไฟเองต่างหาก ไม่เป็นไรหรอก สักวันหนึ่ง ฉัน จะทำให้ท่านเห็นความดีในตัวฉัน มีด้วยเหรอ เลดิโน่ เอ่อ ฉันแค่ล้อเล่นน่ะ มีดีตั้งเยอะ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะอะไร ยั่วฉันนี่แหละ ยั่วอะไรไม่เคยยั่วซะหน่อย อย่ามาพูดมั่วนะ เลดิโน่หัวเราะ ก็ยั่วทุกเวลานั่นแหละ ทางเลขาจูนก็ดีใจที่ไฟมาความจริงแล้วไฟ ไม่จำเป็นต้องมาฝึกอะไรแบบนี้ซะด้วยซ้ำ ไฟเก่งมากด้วยอายุเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว อาจเป็นเพราะเจ้านายของเขาเองคงอยากอยู่ใกล้ๆไฟ คุณไฟ ของว่างไหมครับ ก็ดีนะ แต่ว่า มอมอเป็นยังไงบ้างครับ ก็ไม่มีอะไรนี่ เมื่อคืน ไม่มีอะไรแน่หรอครับ ทำไมหรอ หลังจากฟังเรื่องของพี่ชายและมอมอจากเลขาโจร ไฟก็หัวเราะ เมื่อคืนเขาก็พอรู้ว่าพี่ชายมาค่อนข้างดึก แต่มันไม่มีอะไร ถึงมี เขาก็จะไม่ขัดจังหวะพี่ชายแน่นอน แต่มันไม่มีนะสิ แต่ในความไม่มีอะไรนี่แหละ มันต้องมีแน่ คุณหนูไฟคิดเหมือนผมไหมครับ ว่าคุณพลกำลังมีแผนสยบมอมอ ฉันก็คิดเหมือนเลขาจูนนั่นแหละ แบบนี้มอมอคงไม่รอดแน่ คงโดนแบบผม โดนยังไงหรอ คุณหนูพูดแล้วนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ เกือบตายแต่ก็รอดมาได้ ไฟถึงกับหัวเราะเพราะเขาก็โดนแบบนั้นจริงๆ แต่มันอาจจะไม่เท่ากับที่เลขาจูนโดน เลดิโน่เหลือบมอง แฟนกับลูกน้องหัวเราะกันคิกคัก พูดเรื่องในทำนองนี้เป็นเหมือนเรื่องธรรมดา เหลือบมองแล้วเหลือบมองอีก เลขาจูนก็ยังไม่รู้ตัว จนเขาต้องบอกให้ออกไป คุยกำลังออกรถเลย เมื่อถูกเบรกกระทันหัน ก็ต้องทำตาม เป็นลูกน้องจะขัดเจ้านายได้ยังไง ไม่เหมือนแฟน ยังไง ก็คงไม่ผิด เลดิโน่ แค่คุยกันก็ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ คุยเรื่องแบบนั้นได้ยังไง ถ้าอยากคุยมาคุยกับฉันนี่ หมาก็เข้าปรึกษากัน จะช่วยมอมอ ไม่ต้องช่วยเขาหรอก ยังไงมอมอก็ไม่รอดมือธนพลแน่ นี่ นายกำลังว่าพี่ชายฉันอยู่นะ ว่าอะไร ฉันแค่เอาใจช่วยต่างหาก ไฟก็คิดแบบฉันไม่ใช่เหรอ เออ ก็ใช่ ฉันก็อยากให้พี่พลกับมอมอลงเอยกันสักที งั้น คืนนี้เราก็ไปค้างที่คอนโดของฉันสิ เปิดโอกาสให้พวกเขา ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้มอมอก็คงน้อยใจฉันแย่ จะน้อยใจอะไร เราส่งเสริมพวกเขาต่างหาก เอางั้นเหรอ เอางี้แหละ จะได้ลงเอยกันสักที มอมอจะได้ย้ายไปอยู่กับธนพล อะไร ที่แท้ก็ทำเพื่อตัวเอง ก็ฉันอยากอยู่กับไฟสองคนนี่นะ จะได้ไม่มีคนอื่นมาขัด จะได้จูจีกันตรงไหนก็ได้ บ้า ไม่บ้าหรอก ฉันไม่พูดกับนายละ ฉันออกไปฝึกงานกับเลขาจูนหน้าห้องดีกว่า เลดิโน่วะเหรอ มองไฟที่ออกไปพบกับเลขาจูน ทางกโนชาก็ยังฟอร์มเยอะ ได้แต่ตามมาเฝ้าเวหา ทั้งที่ร้าน ทั้งที่บ้าน ถึงเจ้าของบ้านจะไม่อยากต้อนรับ แต่เขาก็จะเข้ามา มาแล้วก็เอาแต่พูดแกวะ เรื่องของภพพาน ตัวเวหาก็ไม่ได้เจอภพพานมาสักพักหนึ่งแล้ว และไม่คิดอยากจะเจอด้วย แต่อโนชาก็ยังหยิบเรื่องนี้มาพูด ทั้งๆที่ก็รู้ว่า เขาไม่ได้ชอบภพพาน และไม่เคยตกลงอะไรด้วย พรุ่งนี้ฉันจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ไม่ได้ นี่มันบ้านของผม ทำไมจะไม่ได้ เพราะฉันไม่ไว้ใจ กาจะเคลมทั้งพี่ทั้งน้องเลยงั้นสิ มันมากเกินไปแล้ว อย่ามาดูถูกกันนะ ไม่ว่าใคร คุณหรือคุณพบพาน ผมก็ไม่เคยสนใจใคร อะไรนะ กับฉัน ก็ไม่สนใจอย่างนั้นเหรอ มันจะมากเกินไปแล้วเวหา อโนชาโมโหถึงขั้นสุด เขาสั่งให้ลูกน้องควบคุมคนในบ้านของเวหาทุกคน และให้พาออกไป เหลือเพียงเวหา เวหาตกใจ เพราะกลัวว่าทุกคน จะถูกทำร้าย นี่คุณคิดจะทำอะไรเนี่ย คุณจะทำอะไรคนของผม คุณอย่าทำอะไรพวกเขานะ ฉันไม่ฆ่าใครหรอกนะ แล้วคุณคิดจะทำอะไร ปล่อยพวกเขาเถอะ คุณจะให้ผมทำอะไร ผมยอมทุกอย่าง จริงเหรอ แล้วถ้าฉันอยากได้ตัวของเวหาล่ะ คุณ ทำไม ไม่กล้าแล้วเหรอ พูดสิ พูดเหมือนที่พูดเมื่อกี้ ผมอยากให้คุณใจเย็นๆก่อน เราพอคุยกันได้ เรื่องที่คุณชอบผม ผมรู้ แต่เราค่อยๆคุยกันก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องทำอย่างนี้เลย คุณก็ทำแบบนี้ทุกที เราจะให้ผม ยอมคุณได้ยังไง มันต้องยอมได้สิ เป็นแฟนกันทำไมจะยอมไม่ได้ เวหารับปากว่าจะยอม เพราะกลัวคนของตัวเองจะไม่ปลอดภัย เพราะถึงยังไง อโนชาก็เป็นมาเฟีย ฆ่าคนได้ง่ายๆ โดยไม่มีความผิด อโนชาถึงกับหัวเราะ ให้ลูกน้องพาตัวคนของเวหากลับมา และเขาก็จะค้างคืนที่นี่ด้วย เวหายอม และจัดห้องให้กับเขา อยากค้างคืนก็ค้างไป เพราะตัวเขาต้องไปที่ผับอยู่แล้ว ยังไงอโนชา จะคิดทำอะไรเขาก็ทำไม่ได้ แต่อโนชารู้ทัน ตามไปเฝ้าที่ผับ ตามประกบ ยิ่งกว่าเงาตามตัว แม้แต่เข้าห้องน้ำก็แทบจะเข้าตามไปด้วย เกินไปแล้วนะ คุณจะบ้าเหรอ บ้าอะไร ฉันไม่มองหรอกนะ ไม่มองก็ไม่ได้ ต่อไปคุณห้ามทำแบบนี้อีก ผมเข้าห้องน้ำ คุณก็รออยู่ข้างนอกเข้าใจไหม โอเค เวหาถึงกับมองบน อโนชาไม่ได้ข้างรัก แต่หื่นตั้งหาก แล้วก็หื่นมากด้วย สามพี่น้องนั่นหื่นพอกัน พอธนพลก็มีเมียเยอะ ใช่ว่าเขาจะไม่เห็น เห็นมากับตาแล้วที่บ้านของไฟ พบพานนั่นก็ใช่ย่อย แต่ละคนร้ายๆทั้งนั้น